โอ้สบาย โอ้สบาย นี่นี่ไปได้แล้วจอด
โอ้โห รถมั่วเนี่ยไม่มีดอกยางครับทำให้แบบว่า แล้วก็มันชันด้วยนะครับนี่ชันขึ้นอย่างนี้เลย
จากนี้ไปอีกไกลนะเขาลูกนี้ก็สูงด้วย สูงชันเลยแหละกระชายดำ
นี่ กระชายดำเนาะโอ้
อืมส่วนนี้ก็เป็นพริกเนี่ย
เต็มเลยโอ้แซ่บอีหลีแน่นอนเลย
หม้อไฟหม้อไฟ
ใกล้จะหยุดแล้วนะครับแต่ก็ยังตกอยู่ สวัสดีครับผม Worawich ในวันนี้นะครับผมกับมั่วก็จะไปนอนป่านะครับแต่ว่าโอ้โหพอออกตัวจากบ้านมาปุ๊บเนี่ยโอ้โห ฝนนี่กระหน่ำอย่างหนักนะครับเมื่อกี้นี้ โอ้โห มั่วเนี่ยหัวเปียกหมดกางเกงเปียกหมดแล้วเหมือนกันเลยนะครับ
เก็บหมดเลย
ผมเนี่ย เมื่อกี้ใส่เสื้อแทบไม่ทันนะครับฝนนี่โอ้โหมาอย่างไวแล้วก็มาหนักแล้วก็ตอนนี้เบาลงแล้ว เดี๋ยวผมสองคนก็จะ ลุยต่อเลยนะครับว่าข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไร เส้นทางก็จะเละๆแบบนี้นะครับ ลื่นมาก พลาดเนี่ยนู่นนะครับลงเหวไปข้างล่างนู่น มือเดียวก็จะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ว่าลงเขาก็พอได้อยู่ โอ้โห สุดยอดแห่งความลื่นเลยทีเดียว ขับมือเดียวด้วยนะครับระดับ Worawich ขับมือเดียวก็ได้ลื่นๆแบบนี้ โอ้โหชันสุดยอดเลยข้างล่างนี้ อือหือ ว้าว ก็จะมีชาวบ้านนะครับ ทำการเกษตร มัวก็นำหน้าไปไกลแล้วนะครับ อือหือ อือหือ ว้ายว้ายโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ แจ๋วไปเลยชิวๆสบายสบาย โอ้โห ว้าย <laughs> แต๋วเกือบแตกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร มัวก็จอดข้างหน้านี้รอแล้วนะครับ ลุยอย่างเดียวนะครับไม่มีคำว่าถอย โอ้โหข้างหน้านี้อันตรายมากเลย มันเป็นสะพานแบบนี้นะครับสะพานสองล้อแบบนี้เลย แบบว่าอันตรายสุดๆอือหือ นี่เดี๋ยวผมต้องขับสองมือแล้วแหละนะครับขับมือเดียวคงไม่ได้ละ นี่นะครับที่ผมว่าผมต้องขับสองมือเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ ตรงกลางนี้เนี่ยเป็นแค่ไม้ไผ่รับน้ำหนักไม่ได้ รับน้ำหนักได้เฉพาะไอ้สองสองอันนี้ เป็นรถยนต์นะครับข้ามไปได้พลาดเนี่ยตกน้ำ จะมีพวกท่อการเกษตรเต็มเลย โอเคลุยต่อ
ทางเนี่ยเละสุดๆเลย หน้าฝนก็ลึกๆอย่างนี้แหละล่องรถยนต์สัญจรไปไปมาๆแถวนี้ แต่ตรงกลางเนี่ยเป็นคอนกรีตนะครับ Worawich กับผมก็เลย เดินสายกลางเอา โอ้โห ผมนี่ตามไม่ทัน Worawich เลยรถธรรมดา บรรยากาศ ฝั่งโน้นนะครับนี่ข้างบนจะเป็นภูเขาอย่างนี้เลย ส่วนมากก็ที่ทำการเกษตรชาวบ้านทั้งนั้นแหละแถวนี้ โอ้โห บ่อโคลนเต็ม ผมเนี่ยต้องค่อยๆไปเพราะว่ายางผมไม่มีดอกละ ค่อยๆไป ให้เขาไปก่อนเลย ไม่รีบครับผมไม่รีบ ใจเย็นๆ กลัวล้มนะครับ ยางผมเป็นยางกึ่งวิบากแต่ว่าดอกมันหมดตั้งนานแล้วตั้งแต่ใส่ตั้งแต่นู่น ปลายฝนปีแล้วละ ตอนนี้ล้นหมดละยางหลัง อืม ตอนนี้ฝนเริ่มหนักแล้วหนักกว่าเมื่อกี้อีก โอ้เราก็จะขึ้นเขาไปเลย มันจะขึ้นได้หรือเปล่า เขาก็ซ่อมทางกันอยู่ข้างบน โอ้ผมจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ได้จุงแล้วมั้ง เขาก็ซ่อมทางกันอยู่ โอ้โห ทางนี้เละตุ้มเป๊ะเลยดีนะยังมีพวก หินลูกรังนิดๆหน่อยๆ เลยทำให้ขึ้นได้บ้าง เส้นทางนี้อย่างโหดเลย เดี๋ยวผมถ่าย ตอนที่พวกผมมาให้ดู นี่ ผมกับวรวิทย์เนี่ย ขึ้นมาจากข้างล่างนู่นนู่นข้างล่างนู่นเลย ก็ตอนนี้หมอกเริ่มลงแล้วบนยอดเขานู่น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  ยอดเขานู่นเลย ไปไปกันต่อวรวิทย์จะสุดเขาไปข้างบนละ โอ้โห มีพังถล่มด้วยแถวนี้
ผมก็ขึ้นในดอยนี้มาได้แล้วมันชันมากเลย ไม่รู้ว่ามั่วจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับอันนี้ สุดยอดแห่งความลื่นนะครับเมื่อกี้ผมนี่เกือบขึ้นไม่ได้ ฮะ ต้องคอยดูมั่วนะครับว่า ขึ้นมาจะเป็นอย่างไร โอ้โหไม่ยอมขี่แล้วนะครับจูงเอา โอ้โหไปตามร่อง โอ้ สไลด์สไลด์แล้ว ฝนก็ตกไม่หยุดไม่หย่อน ตอนนี้เบาเมื่อกี้นู้นหนัก ตอนที่ยังไม่ได้เปิดกล้อง โอ้โห ไม่ได้ละ โอ้โห ไปเดี๋ยวช่วยดัน
ดอกยางหมดแล้ว
เออ รถมั่วเนี่ยไม่มีดอกยางครับทำให้แบบว่า แล้วก็มันชันด้วยนะครับนี่ชันขึ้นอย่างนี้เลย เออ
ค่อยเดินทีนิด
เออ
อย่าลงร่องอะไรแต่ก็ติดท้องเลยท้องรถอ่ะ แต่รถเบาแล้วเนี่ย
เออ เออ โอ้ย
รอสักที
สุดเนิน แต่ยังไม่สุดแค่นี้นะครับ เส้นทางที่ผมสองคนจะไปเนี่ยก็คือ ตรงนี้ไปนู่น แล้วก็ข้ามเขาลงนี้นะครับ ซึ่งมันจะแบบโอ้ย เหนื่อยเกิน เดี๋ยวลองไปตรงนู้นดูก่อนนะครับว่าจะมีที่พักก่อนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอพักก่อน โอ้ย ลื่นมากนะครับแล้วก็ชันมากเลย ลุยกันต่อ เนินนี้เนี่ยชันตรงนี้ อัพ
สุดดอยละ ก็เดี๋ยวจะไปกันต่ออีกนิดหน่อยดูซิว่า จะไปไหนกันต่อ โอ้เละสุดๆเลย รถยิ่งไปทางยิ่งแย่นะครับ ยิ่งไปยิ่งเหนื่อย โห ไปไม่ได้ละ อย่างชันเลย จอดนี่ก่อนแล้วกัน วรวิทย์ตามหลังมานู่น ผมจะไปยืนตรงนู้นให้ดู โอ้ผมนี่หอบเลย ตรงนี้จะมี สระน้ำชาวบ้านครับนี่ แล้วก็ทางขึ้นนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลย นี่เลย โอ้ เละตุ้มไปอ่ะ ไม่เละหรอกแต่ว่า มันชันเกินนะครับ นี่จะมีกระต๊อบอยู่นี่หลังนึง กระต๊อบชาวบ้านมา ทำไรแถวนี้ดูซิว่าเขาปลูกอะไร ฝั่งนี้ นี่แหละคุณซิว่าได้หรือเปล่ายกล้อแน่นอน โอ้โหสบาย โอ้สบาย นี่นี่ไปได้แล้วจอด เนี่ยขนาดวิบากยังต้องจูงอ่ะ
ล้อวิบากก็ไปไม่ได้แล้วโอ้
<laughs> เฮ้ยวิบากนี่ล้นหมดแล้วตอนนี้ นั่นเลย นั่นเลย โอ้โหของผมนี่ขึ้นไม่ได้แล้ว
โอ้
ไปต่อไม่ได้แล้วมั้ง <laughs> เนี่ยเส้นทางไปข้างบนเป็นป่าเลยป่ารก ทางรกด้วยเละด้วย ข้างบนนู่น ว่าไง
เนี่ยแผนการก็คือเนี่ย ข้ามเขาลงนี้ไป
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปจอดแล้วก็
ใช่ฝั่งนู้นวิวสวยมาก
ใช่
แต่ว่าจากนี้ไปอีกไกลนะเขาลูกนี้ก็สูงด้วย สูงชันเลยแหละ
ขับรถอย่างเหนื่อยนะครับวันนี้
<laughs>
เมื่อกี้ตอนเที่ยงเนี่ยแดดออกนะครับก็เลยนึกว่า
อืม มาถึงแล้วมันจะไม่มีฝน
มันจะแบบเออ นึกว่าฝนจะหยุดซะแล้ว เอาไงดีมั่ว
แถวนี้แหละมั้งจุดชมวิววันนี้แหละ
นี่เขาปลูกอะไรมั่วนี้
<laughs> กระชายดำ
กระชายดำเนาะโอ้
อืมส่วนนี้ก็เป็นพริกเนี่ย
เต็มเลย
อืมเต็มเป็นผืนนะโอ้โห น้ำซอสลองอย่างเรือฝั่งนู้นอะ
โอ้โห ฝนตกไม่หยุดไม่หย่อน
ใช่ นี่ก็เป็นพริกเลยตอนนี้เริ่มออกดอกเริ่มเริ่มออกผลพริกละนี่เป็นช่อๆแบบนี้ นี่เลย ผลก็โอ้โหหนักขึ้นหนักขึ้นละ ไม่มีการแผ่วเบา พวกผม
ไปไม่ได้ละ
อืมพวกผมก็ตัดสินใจนะครับว่าเดี๋ยวจะ ถอยรถลงไปข้างล่างตรงที่รถผมนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยว
กินข้าวก่อน
จะกินข้าวแถวนั้น
กำลัง
เดี๋ยวกางผ้าบงผ้าใบเอาตรงนั้นแล้วกัน
แล้วป้าเขาไม่ได้เหรอมั่ว
บ้านเขามีน่าจะมี พวกสิ่งของอยู่เดี๋ยวมันหายเขาว่าเราอีก
ข้าวของเยอะเนาะแล้วก็
อืมเขาของเดี๋ยวของมีค่าเขาหายอีก <laughs> จะลงได้ไหมเนี่ย
โอ้จะลงได้ไหมเนี่ย โอ้ย
<laughs> เบรกหน้าเบรกหลังพร้อม
สไลด์ลงเขาเลยละมั้งเนี่ย
<laughs> วิบากก็วิบากเถอะ นี่ดีนะยังมีพวกพวกหินลูกลังอยู่ด้วย เลย โอ้โห รถผมนี่ขึ้นไม่ได้ละ ต้องอยู่ตรงนี้แหละสุดทาง
เดี๋ยวผมสองคนก็จะทำอาหารกินกันก่อนนะครับอาจจะทำหลังคาเล็กๆอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำอาหารกินแถวนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวก็จะมีพวก ป้ายอะไรแบบนี้ด้วยนะครับกากบาทก็คือห้ามไปนะครับก็คือว่าก่อนหน้านี้เขามาวิ่งเทรลนะครับบนดอยแห่งนี้เขาก็วิ่งทั่วตามที่พวก ไร่การเกษตรเลยนะครับตามเขาตามห้วยอะไรอย่างนี้แต่ว่าในป่าลึกอะไรอย่างนี้เขาไม่ไปนะครับ โอเคเดี๋ยวก็พักผ่อนเติมพลังกันก่อน ค่อยว่ากันใหม่ ทางที่จะไปต้องขับรถข้ามเขาลูกนี้ตามที่บอกนะครับแต่ว่ายากนะครับครั้งนี้ ฝนมันตกตลอดนะครับถ้าสมมุติว่า แดดเหมือนตอนเที่ยงนะครับแล้วก็แบบฝนไม่ตกเนี่ยจะโอเคเลยนะครับถนนก็จะแห้งจะไปง่าย ตอนเที่ยงเนี่ยมันแดดออกก่อนเที่ยงเนี่ยแดดก็ออกแล้วนะครับออกออกออกจนผมสองคนมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหคลื้มมาเลยนะครับแล้วก็มาตกกลางทางนะครับอย่างหนักเลยทีเดียวแล้วก็ตกจนถึงตอนนี้เลย โอเคจะทำหลังคากันฝนก่อน ป่าตรงนั้นก็สวยงามดีนะครับตรงนั้น มีอยู่หย่อมหนึ่งตรงนั้น ก็ก่อไฟเริ่มติดนะครับ ก็ใช้อย่างในเช่นเคยแล้วก็เอาพวกไม้ไผ่นะครับเป็นเชื้อไฟเล็กๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับก็ต้องแบบนี้ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยติดยากแน่นอน ก็ไม่เปียกฝนละนะครับ ก็กันฝนทำกับข้าวกินแค่นั้นง่ายๆ เดี๋ยวผมใช้โทรศัพท์ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนดูนะครับจะชัดกว่ากล้องแอคชั่นตัวนี้ ควันก็ขโมงเลยกว่าจะติดเนี่ยสักพักใหญ่ๆนะครับกว่าที่มันจะติดแรง ฟืนก็ชื้นเปียกฝน ตรงนั้นจะเป็นต้นขนุนนะครับ ชาวบ้านปลูกไว้ตรงไร่ ตรงนี้ก็จะมี บ่อน้ำบ่อหนึ่งนี่เลย เขาก็จะเอาไว้ใช้รดน้ำการเกษตรนะครับในช่วงหน้าแล้งบ้าง ฝนก็ตกไม่หยุดไม่หย่อนเลย เดี๋ยวหนักหน่อยเดี๋ยวเบาหน่อย รถผมสองคนนี่มาถึงนี่ก็ถือว่าเจ๋งละ ถ้าหน้าแล้งเนี่ยสบายนะครับทุกที่แต่หน้าฝนก็จะ ลำบากหน่อย เมื่อกี้จะพักไอ้กระต๊อบเขาละนะครับแต่ดูโอ้เข้าของเยอะเกินนะครับพักไปเดี๋ยวเจ้าของกระต๊อบว่าอีกนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเสียหายก็ไม่ว่าหรอกนะครับแต่ถ้าสมมุติมีอะไรเสียหายที่อาจจะไม่ใช่เรานะครับแล้วก็ เขาเห็นรอยรถร่องรอยของเรานะครับก็ก็ สันนิษฐานว่าเป็นเราแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่เข้าไปดีกว่า ก็มา กางอยู่ตรงนี้จะดีกว่าถ้าเจอแบบ เจ้าของกระต๊อบอยู่อ่ะบอกเขาได้นะครับแต่ว่าไม่เจอเขาอยู่นะครับแล้วก็เจอเข้าของเต็มแล้วเขาน่าจะ ไปทำไร่แต่แถวไหนก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ปิดประตูด้วย
ตอนนี้ไฟก็เริ่มติดแรงขึ้นแรงขึ้นละ Worawich ก็จะทำอาหารให้พวกผมสองคนกินแล้ว เมนูอะไรวันนี้ Worawich
ต้มยำทะเลอร่อยมาก
โอ้โหต้มยำทะเล
อ๋อ <laughs> ยังไม่ได้กินเลยบอกอร่อยซะละ
<laughs> อะไรทะเลนี่อะไร
อร่อยแน่ๆละ ปลาหมึกแล้วก็ปลากระป๋อง
โอ้นี่นะครับปลาหมึกนี่ปลาหมึกแห้งไม่ใช่หรอ
อ่า ปลาหมึกสดไม่มีปลาหมึกแห้งมา
นี่เลย โอ้นี่ทะเลนะครับทะเล
ตอนแรกเอาแค่ปลากระป๋องแหละ มีหลายกระป๋องแต่ว่ากระป๋องเดียวน่าจะกินไม่หมดละ
อ๋อ อืมนี่
มื้อเดียว
ปลา
แต่ว่าพอดีหมูอ้วนมีปลาหมึกแห้งไง
ปลาคลู โอ
ก็เลย
้
ขโมยมาหน่อยนึง
มีมะเขือเทศด้วย ต้มยำมีเครื่อง เอ่อ มันมีกึ่งสำเร็จรูปด้วยตอนนี้ก็รอน้ำเดือดก่อน นี่เลย ฟืนไม้ไผ่เนี่ยมันติดง่ายแต่ว่าติดแล้วมันหมดไว แต่ว่าถ้าทำอาหารแค่นี้ก็น่าจะ เสร็จละแล้วก็มันค่อยดับนะครับประมาณนี้เลย ฝนก็หนักเหมือนเดิมป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กเลยบนผ้าใบนี้นี่ผ้าใบผมเนี่ยเริ่มจากกันน้ำไม่ค่อยอยู่แล้วหลายปีละ เริ่มจะซึมแล้วนะครับเนี่ยตามรอยตะเข็บอะไรพวกนี้ นี่ มีช่องวงช่องว่างแถวนี้ละ นี่เลยมีรอยน้ำรั่วซึมลงมา แล้วก็มีรอยผุอะไรต่างๆแถวนี้เต็มเลย ธรรมดา ซื้อมาใช้งานนะครับไม่ได้ซื้อมาเก็บไว้ ทำน้ำซุปเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะใส่ปลากระป๋องลงไป
ใกล้เดือดละใส่ปลาทะเลก่อน
อืม เขาเรียกปลาอะไรปลาแมคเคอเรลหรือเปล่า
เออใช่แล้วแมคคาเรล
ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศแล้วก็ยังเอามะเขือเทศแท้ๆนะครับที่เป็นลูกมาใส่ด้วย โอ้ประหยัดสุดๆนะครับถึงขั้น ล้างกระป๋องเลยทีเดียว
อืมเสียดาย
อืมนี่นะครับอยู่บนดอยก็ต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่า
ใส่ปลาหมึกลงไป
อืมเทปลาหมึกลงไปเลย โอ้โหควันขโมงเลย ใส่
พริกเม็ด
พริก พริกขี้หนู แล้วก็มะเขือเทศ นี่ทำมะเขือเทศแท้ๆ เป็นลูกเลย แต่รสชาติมันเปรี้ยวๆหน่อย นี่เลยสี่ซีก โอ้โห ควัน
ตอนนี้ก็รอกับข้าวสุกอย่างเดียวละใกล้สุกแล้วนะครับอีกแป๊บเดียวก็ได้กินละ ฝนก็เบาลงนะครับตอนนี้ แต่ว่าก็เปียกหมดแล้ว <laughs> เหลือตรงนี้ไม่เปียกแขนขาเปียกหมด เราก็มาดูกับข้าวโอ้ได้แล้วนะครับตอนนี้ โอ้แซ่บอีหลีแน่นอนเลย
หม้อไฟหม้อไฟ
โอ้โห
ทะเลหม้อไฟ
ต้มยำทะเลหม้อไฟ
อืม เอาไฟใส่เข้าไปเลยไหม
ผม อ๋อ <laughs> ใส่นี่
<laughs> เอาถ่านใส่เข้าไปเลย
โอ้ไม่กินละถ้าใส่ละ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวผมสองคนจะกินข้าวก่อนนะครับหิวมากเลยตอนนี้ ฝน ใกล้จะหยุดแล้วนะครับแต่ก็ยังตกอยู่ แต่เบาลงกว่าเดิมเยอะละ
อย่างร้อนเลย
อืม อืม
หม้อไฟหม้อไฟแท้
ทั้งร้อนทั้งแซ่บ โอ้อิ่มสบายเลยทีเดียว เมื่อกี้นี้หิวนะครับ
ข้าวหมดกับข้าวยังเหลือต้องกินกับข้าวให้หมด
อืมเหมาให้หมดเลย คืนนี้ผมสองคนนะครับก็คงไม่นอนแถวนี้ละนะครับอาจจะต้อง ยังไงมั่ว
ปิกบ้าน
กลับบ้านเนาะ ครั้งนี้ขอ
เปียกหมดแล้วเนี่ยแต่นี่นี่นี่มันขาเปียกหมดแล้ว
ครั้งนี้ขอยอมแพ้ก่อนนะครับ แค่มาถึงแถวนี้ก็สวยแล้วนะครับ แถวนี้เนี่ยโอ้โหอยู่ค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าเปียกหมดแล้ว ไม่มีที่ให้ดีๆด้วย กระต๊อบเขาว่าดีแต่ว่า <laughs> ไม่ได้นะครับ
มีคนอยู่
เจ้าของไม่อยู่อืม เขาอาจจะอยู่นะครับแต่ก็คือไม่อยู่ในกระต๊อบแต่ว่าเขาจะไปทำลายนะครับ
ทำลากข้างบนนู่นแหละ
อืม พวกไล่ขิงไล่อะไรนู่นนะครับ เนี่ยตอนนี้พวกหมอกอะไรก็ลอยอยู่ตามบนยอดภูเขา นู่นตรงนู้นนี่เต็มเลยเขา โลนเลย ก็ เดี๋ยวผมสองคนก็จะเก็บพวกผ้าบงผ้าใบอะไรพวกนี้นะครับมามุงหลังคาทำอาหารกินเฉยๆนะครับเนื่องจากว่าหิวเกินไปนะครับกับเส้นทางที่โหดนะครับ ก็ไม่โหดเท่าไหร่ก็โหดประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโหดกว่านี้ก็มีนะครับเยอะแยะ เปลถุงนอนผ้าใบอาหารอะไรเตรียมพร้อมนะครับ แต่ว่าเออ ตามที่บอก ก็ตามที่บอกนะครับคลิปนี้ผมสองคนขอตัวหนีกลับบ้านก่อนนะครับเนื่องจากว่า ตามที่เห็นนี่แหละนะครับไม่มีอะไร ก็ไว้ครั้งหน้าคราวหน้านะครับจะไม่หนีอีกเด็ดขาดนะครับถ้าไม่เจออะไรที่แบบ หนักหน่วงเกินไปนะครับ <laughs> อยู่ไม่ไหวก็แค่หนีกลับบ้านแค่นั้นเองนะครับง่ายๆไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะครับบางคนบอก
หนาวแล้วหนาวแล้ว
อืมบางคนก็บอกเฮ้ยกระจอกจังเลยอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเอาความ สบายก่อนดีกว่านะครับบางอย่างนะครับ <laughs> ก็ไปแล้วมาเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
โอ้
สตาร์ทติดในรถอ่ะ ติดแล้ว ติดดับดับ โอ้ยดับแล้ว